สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ K168Z นะครับ ก็จะเป็นแนวไอ้อ้วนเลยนะ โปรโมชั่นเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับ เติม 50 บาทเนี่ยก็จะได้เป็นโล่ OP 100 อัน แล้วก็ได้เป็นแสนหนึ่งเซตนะครับ ผมเป็นแสนขาวนะ เป็นโลของ roleplay นะ ไม่ใช่ของธรรมดา แล้วก็เติม 90 บาทเนี่ยก็จะได้เป็นเซตไอรอนแมนแล้วก็เวสสายฟาร์มนะครับ เติม 110 กับ 300 เนี่ยจะได้เป็นเซตลูกซองนะ แต่คนละเซตกันนะ วันนี้เติม 300 เนี่ยจะคุ้มมากเลยนะ ก็จะได้เป็นชื่อสีธรรมดาด้วย แล้วก็ได้ตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็ได้กล่อง VP ไปด้วยนะ วันนี้แล้วก็เติม 500 บาทเนี่ยจะได้เป็นชื่อสี RGB แล้วก็ได้เป็นสนับนะครับแบบเป็นมีดนะ แล้วก็เติม 1,000 บาทเนี่ยจะได้เป็น V10 เลยประมาณนี้แหละครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเติมเงิน 1,500 นะครับ เป็นสะสมนะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะตามโปรโมชั่นหรือว่า เป็นแบบรวมทั้งหมดเลยนะ ก็จะได้เป็นเซตนี้เลยกระเป๋า RGB แล้วก็ได้เป็นเซตไอเดียดำๆเนี่ยลุงๆ RGB เหมือนกันมั้ง ประมาณนี้นะ เติม 1,500 เท่านั้น แล้วใครที่ตามนี้มาเนี่ยครับ ก็จะได้เป็นเซตตามนี้เลยนะ ได้เป็นโลเพดำแล้วก็ได้เป็นพกอะไรสักอย่างนี่แหละ3เซต แล้วก็ยังได้รับโปร1,000ไปเลยฟรีๆนะ อันนี้ไปรับชมคลิปกันเดี๋ยวไปก่อนไปรับชมคลิปก็จะมาให้ดูนี้นะครับ การเปิดกล่องว่า rate ของมันเป็นไงนะ แต่ผมได้ V10 มาแล้ว ใช้ก่อนแล้วกัน ขอเนี้ย ก็ ที่จริงเติม 500เอ้ยเติม 1,100ก็ได้ไปเลยนะ V10 แล้วก็มาสุ่มให้ดู V9 ไอ้ V อะไรวะ V อะไรอะ V9 ดูกล่องเดียว V9 พอๆกับ V10 เลยนะครับ 6 อ่ะเอ๊ะ V โอ้โห นี่แย่เลย นี่แย่ โอ้โห V2 นี่ V9 กล่องเดียว เป็นไงล่ะ ไป รับชมคลิปกันต่อ เขาตีไม่พักเลยนะ เออ ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ เพื่อนจะโดน โอ้ ผมว่าผมต้องเล่นมาโคว่ะ ไม่ไหวนะครับ ดูดิ มาดิ ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เอออะไรยิงกูไม่รู้ แตก 110 ใช่อยู่ ไปดิไปเล่นมาโคก็ได้ปะ
จะตายพี่
มาดิลูก
พี่เดี๋ยวพี่นะเข้าในห้องก่อนพี่จะตาย
โอ้โหปวดมือจัด ปวดมือจัดตอนเนี้ย แตก ไปปืนมากระบอกนึง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเก็บดิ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 
น็อตขอเทนหน่อยน็อตน็อตขอเทนหน่อยน็อต
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ขอ150เอาหน่อยน็อต
โอ้โหไอ้ไก่เก็บหมดแล้วโอ้อะไรวะ
เออมาลงมาหน่อย เขาไหวเขาไหว
โอ้ตัวนี้ถึกมาก
ไอ้น็อตมึงไม่เข้าเล่นอย่างเร็ว
ตัวนี้ถึกมาก แต่ตาย แต่ผมยิงไม่โดนเลย มันต้อง โอ้ย มึงอีกแล้วเนี่ย มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว ว่าต้องจบที่เป็นมาโคเดียวนะ โอ้โลพีไม่พัก อีกเองอีกปวดมือจัด อะไรแต่งไม่รู้ นี่นะผมคลิกเองนะเจ็บมือ มือหงิกกันอะ เฮ้ยเฮ้ยต่อยไม่โดน ขอเล่นมาโคแล้วกันทุก เดี๋ยวคุณหน่อย ปล่อยเขาออกมาสิลูก มาโคละ ว่าตายเพื่อนมาตาย มา
ตายพี่
ไปขึ้นเถอะ ลูกพ่อ
น็อตรีบขึ้นมา
ลูกพ่อขึ้นมา พ่อว่าลูกพ่อกูตาย มาลูก
เราก่อนนะ
เออขึ้นมาสิ
เอาเดี๋ยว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 
หน้ามึงระวังสองตัวนะ
มาดิ โอ้ลูกกูตายหมด เฮ้ยเหลือลูกกูคนนึง
ไอ้น็อตน็อต
เฮ้ยกูจะตายตายกัน
กูเล่นไม่ได้ว่ะน็อตกูรำคาญเสียงไอ้เมงไอ้เหี้ยกูออกดิแป๊บไอ้เหี้ยเมงอะพูดไม่หยุดเลย
ลูกขึ้นมาลูก ลูกขึ้นมา เออ
ในการพรีเมียมหมด
ขึ้นมาเออตรง
เช่าไงวะ
มึงก็ซื้อดิ
นี้ดิ เพื่อนเล่น300นะครับผมเล่น 110
มันกด F10 ไม่ได้วะก็เช่าไงวะ
จริง
ก็มึงไปซื้อดิซื้อพรีเมียมก่อนอย่าบอกมึงซื้อพรีเมียมไม่เป็นอีก
ซื้อไหนอะซื้อไหนอะ
ไป
เดี๋ยวบอก
ไม่เป็นอีกวัยรุ่น
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงค่อยซื้อ
ตัวตึง
กูรำคาญเสียงไอ้เม่งว่ะน็อตกูเล่นไม่ได้เลยอ่ะ มันกรี๊ดอยู่เนี่ยมึงดิดเนี่ย
ไหน ไหนอะไหนมันซื้อไหนอะซื้อไหนอะ
ดิดลงมาดิดออกไปแล้วก็กดเพื่อนพรีเมียมฟาร์มอ่ะ
มาต่อ
โอเค
โคตรถึก
อันที่หนึ่งแถวสี่อ่ะ
นี่ถึกมาก
รู้ป่ะอันที่หนึ่งแถวสี่นะน็อต กดก่อนกดเลิกเกมอ่ะอันนี้หนึ่งแถวสี่
มาดิ แตก
จ้าระวังพี่ ปิดเสียงแล้ว
แตกหมดมาดิ
เงียบผมไม่ได้ยินละไอ้เหี้ยเหม่งกรี๊ดที่อะไรนักหนา
จะเก็บของฉันได้ไหม ขอร้อง OP ไม่แน่ใจมันเป็นโปรแจกหรือเปล่านะ อ๋อ ขึ้นมาอย่างนี้ตายนะ ขึ้นมาอย่างนี้ตายนะเอาหมูแตกหมูเซตอะไรเซตเก่าใช่ปะ
แอปพี่
อายุ น่าจะถึงเวลาต้องเล่น300แล้วนะครับ ว่า เราเล่นเป็น300นะครับแล้วก็เป็นสนับนะอุ้ยแต่เราโดน300จริงอะยิงละ เราขึ้นไปกันต่อ มาเลยต่อให้ลุมเลย ต่อให้ลุมเลย แต่ผมอยากฟัน300นะ แต่รอ300ขึ้นมาก่อน โอเค300มาละ โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย เหมือนโดนอะไรตบด้วยผมว่า มาดิ ถ้าไปอ๋อผมปรับมาโครผิดแน่เลยทุกคน ต้องแกล้งเจ็บนะครับ มาเด็ ตายยังไงตาย บอกละชิล เมื่อกี้แกล้งเจ็บไปเฉยปิดโล่อะไรของกูก็ไม่รู้เด้อ300แตก เหมือนผมมาโคผมผิดนะเป็นมาโคมีดตั้งไว้ผิด น่าจะ ทำไว้อีกเซิร์ฟหนึ่ง เสียเซลล์เลยอ่ะก็ว่าทำไมมันไม่สับปืนให้กูวะ สับเป็นมีดเฉย ได้300มาคลอง อ้าวสับเป็นมีดให้กูอีกอะ ไม่ตาย เขาจะเล่นกับเราปะวะผมอยากปรับมาโคอยู่นะแต่ เอ้ยโดนรวบโดนรวบโอ้โหเกือบตาย เกือบตายวัยรุ่น เกือบขิด เห็นปะ หมดที่มาอีกอะเราต้องรวบจริงๆเหรออ่ะรับตีก็ได้อะ โอ้มีตี จะต่อยผมเหรอลูก รับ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  นี่ดิคนมันเยอะไป ไม่อยากรับเลย ลูกอ้าว ลูกพ่อ พ่อเฮ้ยต่อยอะไรของกูเนี่ย ต่อยยากจัง ลูกพ่อ เนี่ยให้ผมตีอย่างเงี้ยแล้วมันโอ้แล้วฝั่งนู้นเขาจะไหวอะไร ไอ้ถ้าเซิร์ฟมันไม่เยอะเกินไปนะครับไม่ต้องตีผมก็ได้นะผมไม่ได้ยิงนะแต่ว่า คนในเซิร์ฟมันจะสู้ไม่ไหวกันนะครับแล้วคลิปมันจะตัดเร็วนะ ถ้าอยากให้ผมอยู่นานๆก็ให้ผมเล่นคนเดียวนั่นแหละ มันจะได้แบบ ถ้าผมไม่ไหวจริงเดี๋ยวผมตีเองนะ ไอ้ผมพอสู้ได้อยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะบางคนที่แบบ ตีมาแล้วไม่ได้รับ มันต้องเล่นคนเดียวจริงๆนะครับคนทำคลิปอะ เอาไปเอาไป เขาบวกกันนัวละ เอาแม่งเลย
สนามนี้พี่คง
เขาบอกเอ้ยอะไรอะมายิงกูไหมอะไรเงี้ย เออ ขึ้นมา แหละขึ้นมา รู้สึกว่าตอนนี้ผมเล่นมีดกากมาก
หน้าสะบัดไปแน่
ตาย แตก เก็บ300ก่อนนะครับ ขึ้นไปไหนวะ โอเคเจอไปละ ชี้ไปชี้ไป ปรับมาโคมาละแต่ตอนเนี้ย เหมือนเขาจะรอรวบผมยังไงก็ไม่รู้ เขาคงอยากได้สนับกันแต่มันแจกโปรไม่ใช่เหรอ ผมว่าอาจจะไม่ได้แจกนะครับอาจจะเข้าใจผิด ขออภัยด้วยนะถ้าเขาไม่ได้แจกจริงๆเขาน่าอยู่ข้างหลังกันปะผมว่า อย่างนั้นนะ จะรอรวบแบบมาฟักเกอร์อะไรเงี้ย สักพักอยู่ข้างบนหมดเลยจ้า จะรอรวบอยู่นะครับหลายโตอยู่ผมว่านะ ไปไป หลายโตแบบมาฟักโต๊ด ไงจะรวบหลังเหรอวัยรุ่น มาเลย ตั้งโลไม่ติด มาดิ รวบตัวหลังก่อนนะครับ เกือบตาย เกือบตาย ไปไหนวะ อ้าว ต่อยไม่โดนเลย ต่อยไม่โดนเลย นี่ไง300แตก สนับด้วย ผมรู้สึกว่าผมต่อยกากลงมากเลยนะครับ แต่สนับแตกอ้าวมือผีโอ้ damage 200เอง ผมฟันมีดกากลงเยอะเลยแบบเล่นแต่ปืนรัวแนวลากหัวเงี้ย ดูเขาหมดกันยังนะ มาละ ขัดหัวขัดหัว ได้น่าจะมีคน
สนามนี้พี่ครอง
ขออนุญาตเลย โอ้ยเกือบตายนะครับวัยรุ่น ตายอยู่ โดนรวบอีกแล้วนะครับวัยรุ่น โดนแน่ๆ ไหนก็โดนรวบ สำหรับผมอาจจะแตกก็ได้ อาจจะไปรู้ ไม่แค่ปืนไม่น่าจะไหวนะครับ ไปไหนกันหมดวะ รู้คำตอบละ ต้องเอาทีละตัว ต้องเอาตัวดำก่อนนะฮะ แต่ตัวดำก็คมจัด นี่ไงเนี่ยแตกแล้ว แตกหมดนะ มาสิลูกมา เดี๋ยวข้ากับเจ้าละ ก็บ้าละ เฮ้ยอย่าเรียบแลนไอ้ลอกเรียนสเต็ปสิวัยรุ่น มาดิยิงมา ยิงมา
สนามนี้พี่ครอง
เฮ้ยนี่อะไรน่ะ
หน้าสะบัดไป
ตาย ขอเก็บก่อนละกัน ครับครับ ครับครับครับ ไม่ได้ถึก โอ้ดำคมมาก ยากขึ้นเลย อยากเก็บ ไม่เอาไม่เอาตัวนั้น เกือบตาย ตายแน่ผมตายแน่ทุกคนไม่ตาย ผมยังถึก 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 ผมยังถึกอยู่ แตก ส่วนตาย
หน้าสะบัดไปเด้
เก็บ สนับกู โดนหมัดธานอส แต่เราจะสวน เฮ้ยค้าง อูค้างเชี่ยค้างเฉยเลย มาเด็1-1แล้วลูก พ่อ โดนปิดโล่ โดนปิดโล่ มาดิ ที่นี่โคตรถึกเลย โดนปิดโล่แล้ว แต่ไหวอยู่ มาดิ ไหวอยู่เว้ยไหวชิวไหวชิว เอาไงดีวะหมัดธานอสโคตรแรง อยากได้หมัดก่อนวะ โหโดนไปแล้วมา ขอมิตตี้ซะหน่อยแล้วกัน เนี่ยผมต้องขอตี้แบบนี้นะผมถึงจะ แบบไม่ไหวจริงๆอะอะไรเงี้ย ผมถึงจะตี้นะครับ ที่มันยิงไม่ตายนะ ก็ถ้าจุกแล้วก็รอสวนนะมันจะอาจจะสนุกนะอาจจะได้อยู่ แต่ว่ามันก็นานไง โหตาตายนะ อยากได้หมัดธานอสไงเลยลองตี้ดู แล้ว หมัดธานอสตาย เพื่อนได้สวย โอ้โหเก่ง ก็ประมาณนี้นะทุกคนได้หมัดธานอสมาแล้ว แต่ผมไม่ได้นะ <laughs> เพื่อนยิงตาย ก่อนไป300แตกอีกเส้นนึงแล้วกันบ๊ายบายไปจริงๆละ